หลังเนี่ยมีการกระจายแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย เราดูแล้วเนี่ยเราเห็นเป็นละอองละอองอยู่พอสมควรนะเป็นสีเงินวาวนะครับเราเก็บพระตามตำราแล้วเนี่ยถ้าถามผมเองเนี่ยผมก็สบายใจประมาณนึงนะครับ พญาทิพโกษาท่านได้ค้นคว้าเรื่องของสมเด็จพระจารย์โตไว้มาก สมเด็จท่านสร้างพระพิมพ์ขึ้นด้วยผงวิเศษ ก็อาจจะเป็นที่สงสัยแก่ผู้ที่นับถือและนิยมในสมเด็จว่าผงวิเศษคืออะไร จำนวนพระสมเด็จเนี่ยน่าจะต้องมีจำนวนที่มาก มากกว่าที่เราคาดคิดแต่อาจจะไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะครับ
ก็คือเอาที่อาจารย์พูดแล้วมาดูว่าวัดที่ท่านสร้าง ท่านไปสร้างวัด เขตชัยโยท่านไปสร้างวัดชัยโย
มีค่าตรวจ PT นะครับแล้วก็ค่าตรวจที่เป็น element ปกติ ซึ่งโดยทั่วไปค่าตรวจ element สามารถตรวจหาค่ามวลสารทั่วไปได้นะครับ แต่ถ้าเป็น SD Analyzer ที่เราพัฒนามาเพื่อทำการศึกษานะครับ จะมีค่าตรวจเพิ่มขึ้นมานะครับอีก ประมาณ 5 ค่าด้วยกันนะครับถึงก่อนปี 2415 พอ 2415 ท่านมรณภาพเพราะฉะนั้นเราหักลบไปก็ต้อง150กว่าปีขึ้น
เท่านั้นเนาะ อ๋อ
นะครับนี่นะครับแล้วตรงนี้ก็คือนะฮะเราจะเจอเขาเรียกว่าตะไบทองเป็นผงทองเล็ก
ค่ะ
นี่เรามองตาเปล่าก็ไม่เห็นครับ ลึกๆมานะครับ สิ่งที่เราพบอย่างที่ผมเคยพูดครับเราก็จะพบกับผลึกต่างๆที่เป็นเหมือนฟิล์มนะอันนี้คือทองนะครับ เห็นไหมครับนี่เยอะแล้วพื้นจะลักษณะผิวพระจะเหมือนพื้นหินอ่อนนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นลักษณะความหนึบนะครับค่อนข้างจะเยอะ ดูผิวนี่นะครับ ขาวๆนี่ก็นี่นะครับผงวิเศษนะครับผงวิเศษ เป็นก้อนเลยครับ เห็นไหมไม่สับมันเงานะครับบางทีเราดูแล้วเหมือนฟันเลยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือเครื่อง density นะครับจริงๆเครื่องนี้นะครับใช้ชั่งกลุ่มที่เป็นเหรียญกระสาบโลหะนะครับแม่นยำมากคือเราจะใช้ควบคู่นะครับกับตัวของ X-ray fluorescence นะครับเราจะใช้ดูสัดส่วนครับซึ่งพระสมเด็จเนี่ยมีสัดส่วนครับแต่ว่าในแต่ละเนื้อเนี่ยในการเก็บข้อมูลของเรานะครับเราจะมีตารางเทียบค่า density ซึ่งคนที่มาอบรมนะครับเดี๋ยวช่วงที่ทำนะครับก็จะได้ช่วงปฏิบัติก็จะได้เรียนได้ใช้เครื่องนี้นะครับก็ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง อุปกรณ์นะครับที่อยู่ในมาตรฐานนะครับ PSDA นะครับที่ทำ ว่า คุณสมบัติไหน ยังไงนะครับจุดที่เราเน้นนะครับก็คือซิลิคอนเนี่ยนะครับ มีอยู่เนี่ย 38-37% นะครับมีแคลเซียมอยู่ 48 เหล็กนะครับไม่เยอะนะครับ 0.2% เองนะครับ แล้วก็มี
ระดับที่เป็นระดับ3มิตินะคะอาจารย์ก็สามารถที่จะเช็คได้ด้วยกล้องชนิดนี้นะคะ
ครับนี่จะเป็นผิวพระที่เราดูในตอนต้นคลิปนะครับที่ข้างในเป็นเนื้อหนึบนุ่มครับเราจะดูลักษณะฝีบบางครับ ครับก็จะเป็นการ คลายข้อสงสัยที่เราพบและเป็นจุดสังเกตอยู่ตลอดนะครับองค์พระนะครับจะอยู่ในฐานที่ท่านเห็นนะครับกล้องตัวนี้ก็มีกำลังขยายที่สูงมากนะครับดูได้ถึงในระดับเซลล์เลยนะครับเดี๋ยวได้ชมครับจำเนื้อได้นะครับเห็นว่ามีความหนึบนุ่มนะครับ
ตัวองค์พระค่ะลักษณะของการ curve อยู่ใน
ผิว
ผิวใช่ใช่ค่ะเป็นผิว
ครับ
เนี่ยค่ะก็
แล้วจุด
เฉพาะที่กล้องเรามองเห็นตอนนี้ค่ะ
อ๋อครับก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือมิติที่แยกชั้นออกมา
ใช่ใช่ค่ะมิ ติขององค์พระที่เราเห็นในกล้องเนี้ยค่ะ
ลักษณะก็คือ นะครับรัศมีเปลวนะครับไม่สูงนะครับใบหน้ากลมแล้วก็ นะครับมี สังคตินะครับ ระดับสิงห์1สิงห์2ประมาณนี้นะครับและองค์ถือว่าเป็นศิลปะสุโขทัยแท้นะครับก็คือพระเนี่ยใบหน้าจะเป็นวงรีนะครับ เปลวรัศมีสูงนะครับ ก็คือหรือเราเรียกนี่ว่าเกศทะลุซุ้ม นะครับลักษณะอกผายนะครับเอวผายจริงๆนี่พระหนุเสียมนะครับใน ไปดูในพิพิธภัณฑ์ก็ได้ครับหนุก็คือกามครับเสียมก็คือแหลม เมื่อแหลมปุ๊บเนี่ยทำให้คางแหลมแต่ว่า พระที่เป็นสกุลช่างสุโขทัยที่เป็นสกุลช่าง กำแพงเพชรเนี่ยนะครับ เหลี่ยมจัตุรัสนะครับก็จะมีนะครับตัวที่เป็น a บวก b นะครับแล้วก็บวกกันมี square root คำนวณนี่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกทีนึงครับ นี่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสซ้อนกันไปเรื่อยๆในมุมนี้นะครับแล้วพอลากเส้นโค้งเนี่ยครับ spiral ก็จะหมุนไปจนถึงสุดซึ่งนักออกแบบจะเข้าใจมุมนี้ครับแต่ท่านดูครับ ว่าตำแหน่งที่ตัดนี้ที่แบ่งสัดส่วนตรงนี้ครับคือตำแหน่งที่ตรงกับขอบที่ถูกตัดครับ ตำแหน่งตรงกับขอบที่ถูกตัดเดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูนะครับเห็นไหมครับตรงกับขอบที่ตัดครับนี่นะครับตรงแล้วแบ่งสัดส่วนนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับคืออัตราส่วน golden ratio จากนั้นครับ
ที่เป็นสากลแล้วนะครับอาจารย์ได้เริ่มบุกเบิกเพื่อจะเดินไปสากลแล้วเนี่ยสิ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเดินไปสากลได้ละ
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย องค์ความรู้นะครับความรู้ที่เราคงต้องเรียนรู้ละนะครับจะต้องผ่านมาฝึกอบรมกันต่างๆเนี่ยคงจะต้องเข้ามาละ นะครับใช้วิธีการฟังอย่างเดียวไม่ได้ละฟังและเชื่ออย่างเดียวไม่ได้เลย
ไม่ได้ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องการเข้ามาเรียนรู้นะครับมาอบรมกันแล้วทีนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่อง ISO แล้วนี่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยถามว่าพี่ได้ยินเมื่อ ISO เนี่ยมันมีเรื่องโอ้ไกลตัวนะครับไกลตัวมากๆมันไม่ได้เกี่ยวพันกับอะไรกับเรา แต่ตอนนี้พอเห็นกิจการใหญ่ๆโตๆเยอะแยะมากมายนะครับหรือเป็นบริษัทหรือเป็นโรงงานต่างๆ ถ้าเขาได้รับมาตรฐาน ISO แล้วเนี่ย ความรู้สึกที่พี่สัมผัสคือว่ามันเกิดความน่าเชื่อถือ นะครับ
ครับ
ความน่าเชื่อถือมันเกิดขึ้นและน่าเชื่อถือตรงนี้มันไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนะครับมันเชื่อถือทั้งระดับโลกเลย
คืออย่างที่ผมได้แจ้งไว้เนาะคือทางต่างชาติเนี่ยนะทั่วโลกเนี่ยเขาก็รู้จักตัวมาตรฐานตัวนี้อยู่แล้วนะครับคือถ้าสมมติว่า
ครับ
ต่างชาติมาดูเนาะว่าเอ้ยเราได้มาตรฐานแล้วก็เป็นห้องแลบที่ได้การรับรองเนี่ยนะครับเผลอๆจริงๆอาจารย์โจ๊กอาจจะมีการไปเปิดสาขาที่เมืองนอกก็ได้นะ
อ๋อครับ
น่าจะมีโอกาสที่จะไปเผยแพร่นะฮะพระสมเด็จเราที่ต่างประเทศก็ได้ นะฮะก็เพราะว่ายังไง เมืองนอกเนี่ยนะฝรั่งหรือจริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะทางฝรั่งนะทางโซนเอเชียเราเนี่ยเราก็มีความมั่นใจในตัวมาตรฐาน ISO อยู่แล้วด้วย
อันนี้มันเป็น Certification Standard for พระสมเด็จ Amulet นะครับ and Provide Laboratory Equipment and Tool ก็คือ เป็นอุปกรณ์แล้วก็เป็น lab ด้วยนะครับในการตรวจสอบพระสมเด็จนะครับการรับรองนะครับแล้วก็ for Certification Standard for พระสมเด็จ Amulet ก็คือเพื่อสำหรับในการทำมาตรฐานในการรับรองพระสมเด็จนะครับโดยมันก็จะมี นะครับบริษัทนะครับมี UICC นะครับ UCAS นะครับแล้วก็ ND Scan นะครับโดยตรงของ UCAS เนี่ยก็จะเป็น บริษัทแม่นะครับ ของผู้ให้มาตรฐาน ISO ซึ่ง ในแบรนด์นี้เองนะครับท่านไปสามารถตรวจเช็คได้ ในกระบวนการตรวจสอบสำคัญนะครับอัญมณีในประเทศเนี่ยก็ มีแบรนด์นี้อยู่ด้วยนะครับแล้วถัดมานะครับในนี้ก็จะมีนะครับรหัสนะครับที่พูดถึง หมายเลขที่เป็นหมายเลขที่เราระบุไว้นะครับเป็น DNA ของพระสมเด็จระบุรหัสเนี่ยถอดออกมาได้หมดนะครับแต่ละตัวมีความหมายครับบอกแม้กระทั่งเป็นวัดอะไรวัดระฆังบางพรมกรุไม่กรุ เป็นพิมพ์อะไรสุโขทัย องค์นี้เป็นสุโขทัยกำแพงเพชร นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานทุกอย่างแยกหมดอยู่ในรหัสนี้ครับ เห็นไหมครับก็จะมีรูปพระให้เห็นนะครับในนี้นะผมสไลด์ไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับ ถ่ายทุกมุมครับมุมด้านข้างนะครับ นี่นะครับมีครบทุกมุมเลยนะครับให้ได้ดูนะครับ6ด้าน หลังจากนั้นครับ ก็จะมี จุดสำคัญของพระที่ขยายอีกด้วยกล้องกำลังสูงครับ เราเซฟภาพจากกล้องกำลังสูงเข้ามาเป็นจุดแต่ละจุดเดี๋ยวในแต่ละจุดนี้จะมีการระบุทำ DNA พระ ซึ่งหมายความว่าพระในแต่ละองค์ครับจะมีความเฉพาะของตัวเอง ไม่เหมือนกัน อันนี้เราขึ้นเอาไว้ครับแบบละเอียดท่านก็เห็นมีแร่เหล็กอยู่ตรงนี้อกมีร่องนะครับใบหน้าเสี้ยม นะครับเข่า ด้านขวามีข้อเท้าซ้ายเป็นแข้งสันขึ้นมา มีชายจีวรชัดเจนนะครับนี่ชายจีวรนะครับ แล้วก็ ขอบ ฐานเขียงนะครับด้าน ซ้ายองค์พระนะครับขวามือเราค่อนข้างสอบตรงมันก็มีให้ ดูนะครับตามรูปแล้วก็ด้านหลังครับ เห็นรอยปูไต่จุดนี้นะครับเป็นจุดรอยปูไต่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าคนที่อบรมนะครับ เรื่องของพระสมเด็จเนี่ย เราสำเร็จไปแล้วนะครับพระสมเด็จเนี่ยรุ่นแรกนะครับได้อบรมเชิงทฤษฎีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตามภาพที่ท่านเห็นนะครับก็อบรมออนไลน์ ต่อไปก็เหลือแค่ว่าจะเป็นภาคปฏิบัติครับ ภาคปฏิบัติก็คือจะสามารถทดลองใช้เครื่องนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบค่าต่างๆซึ่งก็จะมีเกณฑ์ต่างๆไว้ให้ผู้ที่อบรมนั้นสามารถศึกษาเรียนรู้ครับ